สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะบันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ อยู่กับเราสองสาวค่ะ เรือนขวัญและคุณเชอรี่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าต้องกลับมาตรึงกำลังอีกครั้งนะคะแล้วก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะสำหรับเรื่องราวของสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะหลังจากที่ทหารไทยเรานะคะไปเหยียบกับระเบิดจนขาขาดเป็นคนที่เจ็ดแล้วค่ะแล้วก็ยังมีการยิงเข้ามาจากฝั่งกัมพูชาอีกด้วยจนประเทศไทยเราเนี่ยต้องมีการยิงตอบโต้กลับไปด้วยนะคะเกิดเหตุการณ์แบบนี้จิตอาสาแนวหลังหัวใจรักชาติอย่างพี่เล็กฝันเด่นบอกเลยว่าไม่รอช้าค่ะขอลงพื้นที่ไปที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วทันทีพี่เล็กฝันเด่นบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าพอเห็นข่าวเมื่อวานนี้โอ้โหอยู่เฉยไม่ได้เลยค่ะรีบชวนทีมงานใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะเดินทางลงพื้นที่เพื่อไปส่งให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนทหารและชาวบ้านที่บริเวณอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะโดยออกเดินทางเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะก็มีการนำอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มเอามามอบให้กับให้พี่ทหารนะคะแล้วก็ชาวบ้านได้เก็บกักตุนเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินด้วยค่ะพี่เล็กบอกว่าตั้งใจจะมาช่วยอพยพชาวบ้านไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยหากว่าเกิดเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้นนะคะพี่เล็กบอกว่าแต่ณตอนนี้ชาวบ้านยังคงใช้ชีวิตกันอยู่ตามปกติค่ะแต่ก็มีความระแวดระวังเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะคะส่วนทางด้านพี่ทหารก็บอกเลยว่ากำลังใจยังดีมากๆค่ะทุกคนพร้อมสู้เพื่อปกป้องประเทศไทยแต่ส่วนตัวนั้นพี่เล็กบอกว่าค่อนข้างหนักใจค่ะแล้วก็กังวลในเรื่องของความปลอดภัยของคนไทยทุกคนบริเวณชายแดนค่ะ
ถามความกังวลใจอ่ะมันมีความกังวลใจมาตลอดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดยิ่งเมื่อวานตอนเย็นที่เป็นตัวจุดชนวนขั้นพื้นฐานที่อาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของความรุนแรงมากขึ้นก็ยิ่งหนักใจหนักใจในฐานะคนไทยแล้วถามว่าเราจะถามหาความจริงใจเนี่ยสี่เดือนแล้วถามมาจนทุกวันเนี่ยความจริงใจงองูเป็นล้านตัวแล้ว ถามว่าอยากให้มันมีสงครามไหมร้อยทั้งร้อยทุกคนนะถ้าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไม่มีใครอยากมีเรื่องหรอก
ตามข่าวอย่างใกล้ชิดแล้วก็ระมัดระวังกันมากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะหลายคนนะก็ส่งใจไปช่วยพี่ทหารนะคะ ชายแดนกัมพูชาค่ะวุ่นวายครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะช่วงนี้นะในพื้นที่หนองหญ้าแก้วค่ะ มีการยิงเข้ามาจากฝั่งกัมพูชาคุณผู้ชมค่ะ จนทางเราเนี่ยต้องยิงตอบโต้กลับไปถึง สิบ นาที หลายคนคงเห็นข่าวเห็นภาพแล้วนะ ถูกโจมตีแบบนี้ค่ะ เกิดคำถามจากเหล่าจิตอาสาที่เขาคลุกคลีอยู่ในพื้นที่ชายแดนค่ะ ว่าจะเอายังไงกันดีพ่อแม่พี่น้องประเทศเราต้องเสียหายกันไปอีกเท่าไหร่หนึ่งคนนั้นนะก็คือแม่บุ๋มปนัดดาค่ะหลังเจ้าตัวค่ะเห็นภาพนายกรัฐมนตรีนั้นลงพื้นที่ไปเยี่ยมทหารเยี่ยมประชาชนที่ชายแดนถึงขั้นที่นายกน้ำตาซึมค่ะแล้วบอกว่าความสันติน่ะจบลงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมภาพนี้แหละค่ะนายกท่านก็ได้หลั่งน้ำตาออกมาคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ค่ะแม่บุ๋มค่ะบอกว่าก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านนั้นได้ไปเห็นความจริงกับตาว่าการสูญเสียเนี่ยมันเป็นยังไง แม่บุ๋มเนี่ยบอกว่าหากท่านเห็นแล้วต้องถามต่อว่าจะทำยังไงกันต่อ ทหารเสียขาไปเจ็ดคนแล้ว เราเนี่ยยังนิ่งอยู่ได้ใช่ไหม แม้กระทั่งช่วงเวลานี้ค่ะ ยังยิงกันไปยิงกันมาอยู่เลย เรายิงเพื่อตอบโต้ วันนี้เขายังเรายังไม่ผิดนะ แต่ถ้าเรายิงเราจะบุกเพื่อประเทศ แม่บุ๋มบอกว่าท่านต้องสั่งแล้วรับผิดชอบให้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าแค่พูดว่าสันติภาพจบลงแล้ว แต่ยังไม่ได้สั่งการอะไร ทหารประชาชนที่ชายแดนต้องเสียขาเสียชีวิตตั้งเท่าไหร่ ฟังแม่บุ๋มกันหน่อยค่ะ
ทุกอย่างคือณตอนนี้ขึ้นอยู่กับท่านนายกตัดสินใจนะคะว่าท่านอยากสร้างประวัติศาสตร์ในยุคของท่านแบบไหนเคลียร์กันอย่างนี้ก่อนนะการทหารของไทยยังมีการเมืองในการควบคุม ดังนั้นต่อให้ท่านนายกพูดว่าผมให้ไฟเขียว แต่ถ้าท่านไม่ได้เป็นคนสั่งการมาจริงๆหรือรับผิดชอบกับสิ่งที่ท่านสั่งจริงๆทหารก็บุกไม่ได้ จะเข้าไปยึดพื้นที่ปราสาทตาควายคืนก็ไม่ได้ ดังนั้นอย่าเอาแต่พูดว่าผมอย่างนั้นผมอย่างนี้ แต่ไม่ทำอะไร ดังนั้นขอเห็นได้แล้วค่ะว่าวันนี้เราโดนกัมพูชาหยามมาขนาดนี้ เรายังต้องเป็นสุภาพบุรุษกันต่อไปอีกแค่ไหนถ้าทหาร จะลุยข้างหน้า ปกป้องอนาธิปไตยมรดาก็พร้อมดูแลประชาชนด้านหลังเช่นเดียวกันก็จะลงสนามรบกันเหมือนเดิมก็แค่นั้นเองค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ คือแม่บุ๋มเนี่ยแกคลุกคลีแกเห็นทุกอย่างเลย ความรู้สึกร้อนใจแกที่แกมีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกจริง แต่สิ่งที่แม่ทำได้ตอนนี้ก็คือเอาข้าวปลาอาหารไปให้ทหารไว้ก่อนค่ะ ตุนเสบียงเติมกำลังกันไว้ก่อน แม่บุ๋มค่ะยังบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านเริ่มอพยพ ทหารเตรียมความพร้อม แม่บุ๋มเองก็พร้อม support ด้านหลังเช่นเดียวกันค่ะ วอนผู้ใหญ่สั่งมาขอแค่สั่งมาทุกอย่างเนี่ยแม่เขาบอกแค่พร้อมจริงๆ พร้อมที่จะช่วยเหลือจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเสียงจากคนที่อยู่ในพื้นที่คุณผู้ชมค่ะพี่บุ๋มปนัดดาอันนี้ต้องเชื่อแกนะ เพราะว่าแกลงพื้นที่ไปแบบไปตลอดเลยเนาะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะกังวลอยู่หลายเรื่องนะคะรวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องก็คือน้ำท่วมที่ตอนนี้หลายพื้นที่แบบอ่วมอรไทยของจริงนะคะอย่างกรุงเทพเมื่อคืนที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าน้ำทั้งท่วมทั้งขังแถมฝนยังตกซ้ำมาอีกนะคะภาวะน้ำท่วมขังหลายพื้นที่เลยเมื่อวานนี้จนถึงช่วงเช้ามาเนี่ยนะช่วงประมาณตีสามจนถึงตีห้ากรุงเทพเราน้ำท่วมหลายจุดนะคุณผู้ชม
อืม อืม ค่ะ อืม
แต่กรุงเทพว่ามาประมาณหนึ่งยังไม่หนักเท่าตามในภาพนี่คือจังหวัดสิงห์บุรีค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหของจริงมาแบบทะลักจริงๆคุณผู้ชมค่ะผนังกั้นน้ำแตกนะคะบริเวณวัดปราสาทค่ะอำเภออินบุรีก็ส่งผลให้มวลน้ำจำนวนมากเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านเนี่ยโอ้โหหนีกันไม่ทันแล้วค่ะขนข้าวขนของหนีน้ำกันจ้าละหวั่นเลยพอทราบนะคะทราบข่าวกู้ภัยใจพระอย่างพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะไม่รอช้าขอเคลียร์คิวกำกับละครก่อนพักไว้ก่อนเก็บข้าวของแล้วก็เตรียมเรือเอาออกไปช่วยผู้ประสบภัยทันทีคุณผู้ชมช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพี่บินก็ได้เรียกรวมพลทีมงานที่บ้านแถวย่านบางพลีค่ะทุกคนเนี่ยโอ้โห standby เลยกริ้งปุ๊บพร้อมลุยน้ำเลยนะไปช่วยด้วยหัวใจของพี่ๆจิตอาสาทุกคนที่ทนเห็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องกันไม่ไหวอะคุณผู้ชม พี่บินเนี่ยเล่ากับบันเทิงไทยรัฐให้ฟังว่าติดตามข่าวสถานการณ์น้ำท่วมมาโดยตลอดนะฮะแล้วบอกเลยว่าจากใจคนที่ลงพื้นที่มาทุกๆปีเนี่ยปีนี้แกบอกหนักจริงๆปริมาณน้ำที่อยู่รอบจังหวัดนี่นะซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็มากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยซ้ำแล้วพอทราบว่าน้ำท่วมทะลักอยู่ที่วัดปราสาทจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยใจหายวาบเลยเพราะเมื่อสองปีที่แล้วพี่บินบอกว่าพี่เนี่ยเคยไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตรงจุดนั้นเหมือนกันพี่บินฝากบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐมาค่ะว่าจะไม่ทิ้งชาวบ้านอย่างแน่นอนอยากจะเป็นที่พึ่งให้กับทุกคนเพราะว่าน้ำท่วมที่ไหนก็ต้องมีบินบรรลือฤทธิ์ที่นั่นไปฟังเสียงพี่บินค่ะ
ตรงวัดปราสาทที่เราไปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่ที่หนักมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็มีข้าวสารอาหารแห้งเนี่ย ถุงยางชีพประมาณสักสามร้อยกว่าถุงเนี่ยไปนะครับแล้วก็จะมี เงินเยียวยาให้กับหลายๆครอบครัวนะครับ ก็ถือว่าถ้าปีนี้หนักสุดหนักหนักหนักมากปีนี้มากกว่ามากกว่าปีห้าสี่
อ้อ
ต่างจังหวัดนะทั้งเนี่ยทั้งสิงห์บุรีอยุธยาแล้วตอนนี้อยุธยาเนี่ยท่วมมาเป็นหลายเดือนแล้วที่บางบาน
ได้เห็นภาพข่าวแล้วพี่น้องประชาชนจะได้ใจชื้นขึ้นมาพี่บินมาแล้ว
ครับก็มันเหมือนกับว่าเป็นการการันตีว่า น้ำท่วมก็ต้องเจอพี่บินนะครับเพราะฉะนั้น
เออ
เหมือนกันฮะเราก็ไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะครับบ้านเนี่ยไม่สามารถอาศัยอยู่ได้แต่คราวนี้ผนังที่มันพังเนี่ยจะทำยังไงเพื่อให้หยุด
ค่ะ
น้ำก็เฝ้าระวังอีกหลายจังหวัดนะครับตอนนี้ปทุมธานี
นนทบุรี
นนทบุรีก็ต้องเฝ้าระวังเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าตรงไหนจะมีการพังหรือผนังออกมาบ้าง
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็ต้องส่งกำลังใจให้พี่น้องทางภาคกลางนะคะซึ่งหลายจังหวัดตอนนี้ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้บอกเลยว่าน้ำท่วมเนี่ยอ่วมแล้วก็หนักมากจริงๆนะคะชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนกันไปทั่วเลยคุณผู้ชมล่าสุดที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะวิกฤตหนักจริงๆมีน้ำผุดใต้เขื่อนคุณผู้ชมค่ะอุ้ยน้ำผุดใต้เขื่อนมากันเยอะทีเดียวผู้ว่าค่ะต้องเร่งอพยพด่วนเลยคนในสามอำเภอทั้งบางแคในบางแคนอกแล้วก็บางกระบือค่ะสภาพก็บอกเลยว่าทุลักทุเลอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยแหละค่ะคนหนีน้ำเนี่ยจ้าละวันเลยโอ้โหดูมวลน้ำแรงน้ำโดยตอนนี้ค่ะหน่วยงานรัฐนะคะต่างก็เร่งระดมทีมเพื่อหาทางชะลอน้ำค่ะโดยมุ่งเป้าป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจนะเพราะว่ากลัวเหลือเกินกลัวจะซ้ำรอยน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะเจอข่าวอย่างนี้ค่ะคนจังหวัดสุพรรณคนจังหวัดสุพรรณเป็นยังไงกันบ้างล่ะที่อยู่ใกล้ๆกับจังหวัดสิงห์บุรีอย่างหนุ่มกันนภัทรค่ะก็ร้อนๆหนาวๆเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้รอบบ้านนะคุณผู้ชมก็ท่วมหนักไม่ว่าจะเป็นแถวศรีประจันหรือว่าบางตำบลในอำเภอสองพี่น้องค่ะสิ่งที่ทำได้ก็คือการเตรียมความพร้อมขนเข้าของขึ้นที่สูงหากจำเป็นนะคะและขอส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในตอนนี้ทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะ
ตามข่าวคิดไหมคะว่าตอนแรกว่าปีนี้น้ำมันจะขนาดนี้
อืมไม่ไม่คิดเลยครับแต่ว่ามันก็ต้องก็ต้องรองรับทำใจไว้ล่วงหน้าในทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าในละแวกศรีประจันหรือว่าในละแวกที่สองพี่น้องที่โดนท่วมมาเยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกเห็นใจมากๆครับแล้วก็แล้วก็รู้เลยว่าชีวิตวิถีความเป็นอยู่มันมันยากลำบากขนาดไหนก็เอาใจช่วยขอให้ ขอให้ทุกอย่างที่ที่เตรียมป้องกันเอาไว้เนี่ยมัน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 ทุเลาได้นะครับแล้วก็ขอให้ฟ้าฝนแบบเป็นใจไม่ไม่ท่วมเยอะไม่ตกเยอะครับ
เป็นกำลังใจให้กับทุกๆพื้นที่ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะต้องบอกว่าคนบันเทิงจิตอาสาต่างก็พากันผลัดเปลี่ยนนะคะเดินทางมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ตั้งใจเดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะที่ท้องสนามหลวงกันอย่างต่อเนื่องค่ะเมื่อวานนี้ค่ะลูกทุ่งสาวอย่างพี่หญิงทิติการค่ะได้เดินทางไปร่วมทำอาหารแจกประชาชนร่วมกับมูลนิธิองค์กรทำดีของพี่บุ๋มปนัดดาค่ะพี่หญิงไม่ได้แค่มารอแจกอย่างเดียวนะคะแต่ยังลงมือจับตะหลิวทำกับข้าวด้วยตัวเองอีกด้วยค่ะซึ่งในระหว่างที่กำลังทำอาหารอยู่ค่ะพี่บุ๋มปนัดดาก็ได้เดินทางมาถึงที่โรงครัวพอดีก็รีบเข้ามาสวมกอดลูกทุ่งสาวด้วยความดีใจนะคะพร้อมกับกอดเพื่อเป็นการขอบคุณที่พี่หญิงนั้นตั้งใจเดินทางมาทำหน้าที่จิตอาสาเพื่อพี่น้องชาวไทยด้วยกันด้วยค่ะก่อนจะมีการแท็กทีมกันจับตะหลิวช่วยกันทำอาหารจนเสร็จแล้วก็มีการแพ็คข้าวแพ็คกับข้าวใส่กล่องแล้วก็แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเมื่อวานนี้ฝนโปรยปลายลงมาค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าพี่หญิงกับพี่บุ๋มก็ไม่หวั่นนะไม่หนีไปไหนเลยปักหลักยืนแจกให้กับพี่น้องประชาชนจนหมดค่ะโดยพี่หญิงบอกว่าวันนี้มีความสุขมากค่ะที่ได้มาทำหน้าที่จิตอาสาได้มาทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ
วันนี้ก็บรรยากาศนะคะก็ โอ้โหมืดฟ้ามัวดินค่ะเพราะว่าประชาชนนะคะก็มากันเยอะเลยค่ะแล้วก็วันนี้เราก็ทำข้าวไปเฉพาะตอนที่หญิงมานะก็หลายร้อยกล่องแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยคาดว่าหลักพันแน่นอนนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราทำด้วยใจนะคะเพื่อพระพันปีหลวงแล้วก็เพื่อประชาชนชาวไทยของเราค่ะ
และต้องบอกนะคะว่าพี่หญิงเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งที่มีหัวใจเป็นจิตอาสาค่ะชอบช่วยเหลือผู้อื่นตลอดเวลาจริงๆด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะเจ้าตัวจะเดินทางไปให้กำลังใจและช่วยเหลือพี่น้องชาวอำเภอผักไห่และอำเภอบางบานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ณตอนนี้อีกด้วยค่ะ